หลังจากที่ผมได้ไปแอบเล่นยาเอะมา สองสาม วัน นี่คือสิ่งที่ผมค้นพบ สบายดีน้องสบายดีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Pamine Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปตัวละครยาเอะว่าคุ้มค่าแก่การเปิดหรือไม่ โดยผมจะสรุปโดยรวมเกี่ยวกับตัวละครนี้ไว้ที่ ซี ศูนย์ ก่อน เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นสายเติมบ้าง สายเติมน้อย หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่เติมเลยก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปคุยเรื่องกลุ่มดาวกันทีหลังนะครับ ว่ากลุ่มดาวไหนเนี่ยน่าสนใจที่จะเปิดมาบ้าง โดยจะสรุปรวมกันไว้ที่ หก หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือข้อดีข้อเสีย หัวข้อที่ สอง คืออาวุธที่ใช้ได้ดี สาม คือ gameplay สี่ คือทีมที่สามารถเล่นได้ ห้า สรุปความคุ้มค่า และ หก ถ้าเราอวยจริงๆเนี่ยกลุ่มดาวไหนน่าสนใจที่สุดนะครับ โอเคงั้นเราไปเริ่มจากข้อดีข้อเสียกันก่อนเลยดีกว่า ข้อดีของยาเอะมิโกะเนี่ยอย่างแรกเลยคือเป็น sub ดี พี เอส ที่สามารถเติม damage ให้กับทีมได้ดีนะครับ เพราะว่ามี skill ธาตุหรือ skill E ที่มี uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดไปสามารถนำไปเล่นกับทีม สี่ ดาวล้วนได้ หรือว่าทีม Chaser นั่นเองนะครับ ถัดไปยาเอะเป็นตัวละครที่สามารถ burst damage ในแต่ rotation ได้สูงมาก แต่ว่าต้องเป็น rotation ที่มีไม้ตายนะ ย้ำว่า rotation ที่มีไม้ตายนะครับผม งั้นเรามาพูดถึงข้อเสียบ้างดีกว่า ข้อเสียยาเอะมิโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้พลังงานถึง เก้าสิบ หน่วย ซึ่งสูงมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเราไม่มีไรเดนโชกุนในทีม เราต้องทำค่ารีพลังงานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม ถัดไปเป็น sub ดี พี เอส ที่ใช้เวลาบน field นานพอสมควร ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นเชียงหลิง ฟิชเชล เปโถ สามตัวละครนี้เมื่อลงสนามสามารถกดแค่ E กับ Q และออกจากสนามได้เลย แต่หากเป็นยาเอะมิโกะเราต้องยืนอยู่บนสนามแล้วกด E E E Q E E E แล้วถึงจะเอาน้องออกจากสนามได้ ซึ่งมันส่งผลให้ gameplay ของยาเอะมิโกะเนี่ยแอบเล่นยาก เนื่องจากยาเอะเป็น sub ดี พี เอส ที่ใช้เวลาบน field นานพอสมควร มันเลยเสี่ยงต่อการที่จะโดนโจมตีแล้วกระเด็น และยิ่งเวลาเรากด skill E เนี่ย skill มันไม่ได้ i-frame ซึ่งแม่งโคตรน่ารำคาญเวลามอนโจมตีใส่เราแล้วเรากระเด็นตอนกำลังกด skill ธาตุอยู่นะครับ
No, God! No, God, please, no!
แล้วก็อย่างสุดท้าย skill ไม้ตายอาจจะไม่ได้แรงเหมือนที่เราเห็น ถึงแม้ว่ายาเอะจะมี scaling ที่ดีมาก แต่ก็มาพร้อมกับ cooldown ที่นานถึง ยี่สิบสอง วิทำให้ยืด rotation โดยรวมของทีมออกไปทำให้ ดี พี เอส เฉลี่ยโดยรวมของทีมเนี่ยลดลง แถมถ้าเราไม่มีตัวรวบ แล้วเราเจอมอนที่มี mobility เร็ว หรือว่า monster สายแว้นนะครับผม ยิ่งทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะ ulti ไม่โดน แล้วมันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยหายไปเยอะมากๆนะครับผม โอเค เราพูดข้อดีข้อเสียของยาเอะมาพอสมควรและเรามาพูดถึงอาวุธที่ใช้ได้ดีบ้างดีกว่าสำหรับอาวุธของยาเอะนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ อาวุธที่แรงที่สุดก็ต้องเป็นคางุระเวอริตี้หรือว่าอาวุธประจำตัวของยาเอะนั่นเองนะครับผม แล้วที่แรงลงมาเนี่ยจะเป็นอาวุธ สี่ ดาว ก็คือ The Visit อาร์ ห้า นั่นเองนะครับ ย้ำว่า อาร์ ห้า นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า passive ของอาวุธเนี้ยมี cooldown ถึง สามสิบ วิ ซึ่งมันทำให้ uptime ของ passive อาวุธเป็น rotation เว้น rotation ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับผม สมมุติว่าคุณสลับยาเอะมาแล้ว passive ของ Visit เนี่ย proc เรียบร้อยแล้ว rotation แรกเนี่ยคุณจะมี passive ของ Visit ครับผม แต่ว่าเมื่อเราวนไป rotation ถัดไปเนี่ยเมื่อยาเอะลงสนาม rotation ถัดไปเนี่ยจะยังไม่มี passive ของ Visit ซึ่งทำให้ damage โดยรวมหายไปเยอะมากๆนะครับ หลังจากหมด rotation ที่ สอง แล้ว rotation ที่ สาม ครับ ที่ Visit จะกลับมามี passive อีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งเวลาหาร damage เฉลี่ยในทุก rotation เนี่ย จริง ๆ แล้ว damage มันก็พอๆกับอาวุธชิ้นอื่นๆนั่นแหละครับ แต่ถ้าหากคุณอัพ Visit ไว้แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ได้นะครับผม แต่ย้ำนะครับว่าต้องมี อาร์ ห้า นะครับ มันถึงจะแรงเป็นอันดับ สอง รองลงมาจากคากุระเวอริตี้นะครับแล้วจริงๆนะคำแนะนำของผมคือ หากคุณมีสื่อเวทเล่มไหนที่เกี่ยวกับ damage นะครับ ก็ใช้เล่มนั้นแหละครับ แม่งเลยแล้วกูจะอธิบายมายาวๆทำไมวะเนี่ย โอเคสำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำเป็นอาวุธใหม่ชิ้นนี้เลยครับคือรูปอาวุธนี้นะครับใช้กับยาเอะดีมาก เพราะว่าจะช่วยเรื่องพลังงานได้เยอะเลย แล้วเวลาเราฟาร์ม artifact หา substat เนี่ยเราสามารถไปยัดที่ cri rate cri damage แล้วก็ attack ได้เยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าไออาวุธเนี้ยมันแจก อี อาร์ เยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่ามันแจกเท่าไหร่นะ โอเค เรามาดูในส่วนของ gameplay ของ yae miko มั่งดีกว่า ในส่วนของ gameplay ไม่ได้มีความยากและซับซ้อนเลย และส่วนตัวผมมันเล่นสนุกดีนะ เพราะว่ายาเอะมันค่อนข้างพิ้วนะ <laughs>
จริงๆมึงแค่อวยไม้แม่งยืนสนามนานชิบหาย
เอ้ยมึงอย่ามาพูดอย่างนี้กับ waifu กูด้วย โอเคครับ เข้าเรื่องกันต่อนะครับ วิธีเล่นคือเอายาเอะลงบนสนามแล้วกด E E E เพื่อสร้างเซโชซากุระทำ damage ใส่ monster นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไม้ตาย แต่ว่าสาเหตุที่เรากด E E E ก่อนเนี่ย ก็เพราะว่ามันจะทำให้เราเพิ่ม damage ไม้ตายได้อีกสามฮิตซึ่งมันเพิ่ม damage มาเยอะมากๆนะ ก็อย่าลืมกด skill ธาตุกันก่อนด้วยนะครับ หลังจากที่เรากด skill ธาตุเสร็จแล้วเนี่ย skill E ของเราจะ reset ทั้งหมดครับ เราก็สามารถกด skill ธาตุได้อีกสามรอบก็คือ E E E หลังจากนั้นเราก็สามารถนำน้องออกจากสนามได้ครับผม โอเค ต่อไปเป็นในส่วนของทีมนะครับ ขอเริ่มจากทีมแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือทีม Taser นะครับ โดยทีมนี้จะประกอบไปด้วยยาเอะฟิเชลหรือว่าเพโทก็ได้นะครับ ชิงชิวหรือว่าโคโคมิก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณต้องการ heal ไหม และตัวสุดท้ายจะเป็นตัวลมครับ จะเป็นซูโครสหรือว่าตัวลมอื่นๆก็ได้ครับ หากคุณใช้สล็อตที่ สาม เป็นชิงชิวเนี่ย คุณอาจจะเอาจีนมาเล่นก็ได้เพื่อความ safety นะครับ เพราะว่ามันเล่นยากพอสมควรนะ ผมไปลองเล่นมาแล้ว ถ้าไม่มีตัว heal ในตี้เนี้ยนะ แต่มันก็แลกมากับความแรงนะครับผม โอเคทีมนี้ก็ต้องการ อี อาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย นะครับ แล้วแต่ความชำนาญของผู้เล่นนะครับผม แล้วก็ทีมนี้สามารถนำไปจบคอนเทนต์ยากๆ อย่างเช่น Abyss ได้แน่นอนครับผม อีกทีมหนึ่งจะเป็นยาเอะไรเดนนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยยาเอะไรเดนคาซึฮะเบนเน็ต ทีมนี้เราต้องการ อี อาร์ น้อยกว่าทีมแรกนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ก็พอแล้ว หากไรเดนของท่านผู้ชมเนี่ยมี อี อาร์ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับ ทีมนี้จะ balance artifact ของยาเอะง่ายกว่า เพราะว่าเราจะเอา substat ของ Artifacts เนี่ยไปลงที่ cri rate cri damage แล้วก็ Attack ได้มากกว่านะครับผม แต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือมันใช้ support เทพหลายตัวเลยนะครับผม ก็ลองคิดดูนะครับ และทีมสุดท้ายครับเป็น hyper ยาเอะครับ เอาไว้ทำ showcase เฉยๆนะครับ ไม่ไม่ค่อยแนะนำไม่เอาไปเล่นจริงนะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องพลังงานมากๆเลยนะครับผม <laughs> ทีมนี้จะทำให้ยาเอะทำ damage burst ได้สูงมากๆ เหมาะกับทำ showcase มากๆเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับ สรุปยาเอะคุ้มค่าแก่การเปิดมาไหม ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีระดับพลังที่เก่ง และเปิดแค่ ซี ศูนย์ กับใช้อาวุธสี่ดาวก็สามารถเล่นได้แล้ว และยังสามารถนำไปจบคอนเทนต์ได้ด้วย แต่มันไม่ได้โหดหรือโกงจนเกินไป yae miko จึงเป็นเพียงทางเลือกในการเพิ่ม gameplay ใหม่ๆให้กับทีมเทเซอร์หรือว่าทีมไรเดนโชกุน ซึ่งหมายความว่าหากคุณไม่ได้อวยหรือชอบตัวละครนี้สามารถข้ามได้เลยครับผม เพราะว่าไม่คุ้มค่ามากขนาดที่คุณจะไปหามานะถ้าคุณไม่อวยนะครับผม แต่หากคุณอวยตัวนี้เป็นตัวละครที่คุ้มมากครับเพราะว่า เฮ้ๆพวกคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากเปิดมาแล้วไม่เสียดายแน่นอนครับ งั้นเรามาดู option สำหรับคนที่อยากเปิดกลุ่มดาวบ้างดีกว่า ว่ากลุ่มดาวไหนน่าสนใจสำหรับผมมั่งนะครับ โดยส่วนตัวผมสนใจอยู่ สาม กลุ่มดาวครับ ก็คือ ซี สอง ซี สี่ แล้วก็ ซี หก ครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดนะครับว่าทำไม ซี หนึ่ง ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยจะทำให้พลังงานของเราเนี่ยถูกคืนมา ยี่สิบสี่ หน่วยหลังเราใช้ ulti ไปนะครับ กลุ่มดาวนี้ก็จะมาช่วยเรื่องปัญหาพลังงานของ yae miko นะครับผม แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ถ้าคุณไม่ปลดกลุ่มดาวเนี่ย เราไปเปิดยาไรเดน ซี ศูนย์ เนี่ย มันก็มาเป็นแบตเตอรี่ดีๆให้กับยาเอได้เหมือนกันนะครับ และยังสามารถทำไรเดนเนี่ยไปอยู่กับทีมอื่นได้ด้วยนะครับ คุ้มกว่าเชื่อผมอย่าไปกดเลย โอเค ซี สอง นะครับ จะเป็นกลุ่มดาวที่ผมแนะนำ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับยาเอะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่อาวุธที่ทุกคนใส่นะครับ ซึ่งผมมองว่าคุ้มค่าแก่การกดนะครับ กลุ่มดาวนี้คุณอวยจริงๆนะ แต่ถ้าไม่อวยผมไม่ให้กดสักอย่างเลย ซี ศูนย์ ก็พอแล้ว กลุ่มดาวต่อไปจะเป็นกลุ่มดาวที่สี่นะครับที่ผมแนะนำ เพราะว่ามันสามารถแจกโบนัสไฟฟ้าให้กับทีมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะครับ รวมยาเอะด้วย จะแจกให้ไฟฟ้านะ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยเพิ่ม damage เฉลี่ยโดยรวมของทีมเนี่ยได้สูงขึ้นมากๆนะครับผม ต่อไปจะเป็น C ไหนไปไม่ได้นอกจาก ซี หก ครับผม กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ boost damage โดยรวมของยาเอะมากที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะไม่สนเกราะ monster ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่ม damage ของยาเอะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่ามันก็แน่นอนอยู่นะ มันต้อง ซี หก ถ้ามันไม่ได้ขนาดนี้จะตบให้หมี โอเคก็จบไว้เพียงเท่านี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นติดตามครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย